สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้ลุงทูนจากเพจหวายหวายหวายนะครับผม จะมารีวิวผลิตภัณฑ์หวายนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ม้านะครับ เป็นม้าโยกสำหรับเด็กนะครับผม เด็ก ตั้งแต่3 ขวบ ขึ้นไปนะครับผมยัน10 ขวบขึ้นไปเลยครับผมจริงๆแล้วมันแข็งแรงนะครับผมขนาดน้ำหนักผู้ใหญ่ก็สามารถรับได้นะครับผม ก็คือตัวนี้ครับผมตัวนี้ตัวที่เห็นอยู่เนี่ยครับผม มันเป็นม้าหวายนะครับผมม้าโยก นะครับม้าโยกนี่ครับ มันโยกได้นะครับผม เด็กๆเนี่ย ก็จะชอบนะครับขึ้นไปนั่งแล้วก็โยกนะครับผม ก็ทำจากหวายนะครับผม ทั้งตัวเลยนะครับทำจากหวาย นะครับรูปร่างก็ เขาเรียกว่า เลียนแบบม้านะครับม้า จะเห็นว่ามันก็จะมีอันนี้คือหัวนะครับหัวม้า อันนี้เหมือนที่จับ หูมันเนี่ยก็เป็นที่จับนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่นั่งนะครับที่นั่งนะครับ หลังม้าแล้วก็จะมีหางม้าด้วยนี่อันนี้ก็จะเหมือนหางม้านะครับผมหางม้า ครับมาดูใกล้ๆว่า ความแข็งแรงนะครับผมเนี่ยที่นั่งก็จะรู้สึกว่า แข็งแรงงานนะครับแน่นหนา นี่ครับนี่ก็เป็นหวายนะครับ หวายเป็นหวายทั้งอันนะครับผม แข็งแรงมาก ครับหมุนให้ดูนะครับ ด้านล่างนะครับผม นี่นะครับผม นะครับก็ ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะความแข็งแรงมันนะ ผมเนี่ยน้ำหนัก 67นะครับผม67ก็นั่งได้เพราะว่าปกติก็นั่งเล่นอยู่เป็นประจำนะครับผม นั่งเล่นอยู่ครับนี่ก็นั่งสบายครับผม นั่งโยกนะครับผมโยกให้ดูครับผมนี่ครับ โยกได้ แข็งแรงทนทาน เด็กน้อยก็นั่งได้ผู้ใหญ่ก็นั่งได้เหมือนกันนะครับผม ครับอันนี้เราขายอยู่นะครับ ขายอยู่ที่นะครับผม ตัวละนะครับตัวละ750 บาทนะครับผม750 บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศ ไม่เสียค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับผม ไม่เสียค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับผม เห็นไหม นั่งโยกได้ครับผมแข็งแรงทนทานจริงๆตัวนี้ผมใช้มานานแล้วครับ นะครับใช้มานานแล้วแล้วก็เอาไว้ที่ร้านบะหมี่เกี๊ยวโหน่งชาชาสาขาบางปะหันนะครับผม สำหรับลูกค้าที่เป็นเด็กๆครับพอลูกค้าเข้ามานะครับผม ก็จะเห็นแล้วก็จะมาเล่นกันเป็นที่สนุกสนานนะครับมีความสุขผมเห็นเด็กๆมีความสุขนะครับผมก็รู้สึกสบายใจนะครับผมนี่คุณพ่อคุณแม่คุณลูกค้านะครับผม อันนี้เอาไว้ให้ลูกหลานนะครับได้ฝึกทักษะนะครับ โยกเล่นได้ครับผม เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนี่ชอบหมดเลยนะครับผมชอบหมดนะครับ นี่ก็ไม่แพงส่งถึงบ้านเลยนะครับผมนะครับในราคา710 บาทที่ลุงทูนครับนะเบอร์นะครับผม 0899110450 จะขึ้นไว้ด้านบนนี้นะครับ เพจของลุงทูนก็คือ หวายหวายหวายติดกันนะครับสามตัวติดกันเลยนะครับหวายหวายหวายแล้วก็เว้นวรรคอยุธยานะครับขายส่งแล้วก็เว้นวรรคขายส่งแล้วก็ปลีกนะครับผมนะติดตามมาได้ที่เพจนะครับก็ถ้ามีสินค้าอะไรดีๆก็จะมาแนะนำนะครับผมแนะนำ นี่ก็ เรียนเชิญนะครับผม สำหรับวันนี้ก็รีวิวม้าโยกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณคุณลูกค้ามากครับที่คอยติดตามลุงทูนนะครับแล้วรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับผมคนละ1แชร์นะโอเคครับลุงทูนลาไปก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ